สวัสดีค่ะ มาดูกันค่ะว่าวันนี้นะคะไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ คนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้โดยบังเอิญ หรือจะไม่บังเอิญก็ตาม หยุดฟังดูก่อนนะ เผื่อเรื่องราวนี้อาจจะเป็นเรื่องราวสำหรับคุณนะคะ ก่อนไปฟังคำทำนายก็รบกวนกดติดตามกดหัวใจคอมเมนต์นะคะ กดแชร์ให้ก๊อฟด้วย มาดูกันเลยค่ะ The Wheel of Fortune นะคะ ความโชคดีกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ อืม สองถ้วย โชคชะตากำลังจะนำพาความรักที่ดีมาให้คุณนะคะ มีใครโสดบ้างไหมยกมือขึ้น คุณกำลังเจอรักที่ดีหรือใครที่มีคู่รักอยู่แล้ว มีคนของคุณอยู่แล้ว ก็แสดงว่าคนคนนี้เป็นคนรักที่ดีของคุณ เป็นคู่ที่ดีของคุณนะ นะคะ ไพ่ The World นะ จะมีความสุขความสำเร็จเกิดขึ้น หนึ่งไม้เท้า ไนท์ถือไม้เท้า เดี๋ยวขอเปิดให้หมดนะ สี่ไม้เท้า คิงถือเหรียญสิบเหรียญ คุณจะเจอคู่ที่แบบเป็นเศรษฐีด้วยนะ นะคะ Chariot หกเหรียญ สายเปย์ Judgment คนคนนี้เป็นคนที่โชคชะตาจักรวาลนำพาให้ได้มา พบมาเจอกับคุณนะ คุณกำลังจะพบใครบางคน เจอใครบางคนที่เขาจะเข้ามาเป็นคู่แท้ของคุณ ดวงคุณกำลังจะเจอพบ พบเจอกับรักแท้คู่แท้นะคะ เป็นคู่แท้สายเปย์ เป็นคู่แท้ที่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่คุณกับเขาจะได้เจอกันน่ะ เป็นคนที่มีการเงินการทองที่มั่นคง หน้าที่การงานที่มั่นคง มีที่อยู่อาศัยที่มั่นคงนะคะ มีธุรกิจหรือมีกิจการ บางคนเป็นคนต่างประเทศได้ เป็นคนต่างชาติได้ หรือเป็นรักออนไลน์ได้นะคะ บางคนเป็นคนในเครื่องแบบได้ ข้าราชการทหารตำรวจนะ หรือบางคนทำงานเกี่ยวข้องกับการต่างประเทศ หรือเกี่ยวกับ เอ่อ เกี่ยวกับการเงินนะคะ สถาบันการเงิน นายธนาคารอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ หรือแม้แต่กระทั่งบางคนนะ คุณจะเจอคนคนนี้ผ่านการทำงานของคุณ หรือผ่านคนรู้จักของคุณ หรือผ่านการไปในสถานที่ที่แบบการเดินทางท่องเที่ยว หรือการเดินทางไปทำงาน หรือเจอกันผ่านสายงานก็เป็นไปได้นะคะ ซึ่งแน่นอนว่าคนคนนี้เป็นคนที่จักรวาลหรือโชคชะตาลิขิตนะคะ ให้คุณกับเขาได้มารักกัน มาเจอกัน มาคบกัน ครองคู่กัน แล้วมีโอกาสถึงขั้นที่คุณจะได้แต่งงานแต่งการลงหลักปักฐานอยู่กินกับเขาด้วยซ้ำ ส่วนใครที่คุณเป็นคู่ชีวิตกันอยู่แล้ว มีแฟนอยู่แล้วที่คนบางคนเข้ามาดูนะ อาจจะมีนะ หน้าไพ่มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ ทรัพย์สมบัตินะคะ เพราะว่าไพ่สมบัติขึ้นอ่ะสิบเหรียญเห็นไหมหรือคุณอาจใครที่ยังไม่แต่งงานมีเกณฑ์ได้แต่งงานกับคู่ครองคนรักของคุณ แล้วคนคนนี้มีเกณฑ์ที่จะเป็นคู่ของคุณมากๆเลย เป็นลิขิตนะคะ เป็นพรหมลิขิตรักแท้ นะ แล้วก็มีโอกาสที่คุณจะได้เงินได้ทองได้มีการเดินทางอะ ไปต่างประเทศก็ได้ ไปทางไกลๆก็ได้ หรือคนรักของคุณมีเกณฑ์ที่จะเดินทางมาหาคุณก็ได้ หรือมีเกณฑ์ที่จะได้พบรักทางไกล นะ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้แบบ เจอสายเปย์ นะ แล้วก็เจอคนที่เข้ามาเป็นคนที่ทุ่มเท เพื่อคุณแบบมากๆเลย อยากได้อะไร ต้องการอะไร อยากได้บ้าน อยากได้รถ หรือบางคนอาจจะได้บ้านได้รถจากคนรัก นะคะ มีใครคิดจะซื้อบ้านซื้อช่องซื้อรถเตรียมตัวได้เลย คนรักคุณจะเปย์ให้คุณถ้าคุณมีคู่อยู่แล้ว แต่สำหรับคนไม่มีคู่จักรวาลกำลังจะเหวี่ยงใครบางคนเข้ามาในชีวิตคุณ นี่คือสิ่งที่พลังงานไพ่ อยากจะบอกในวันนี้นะคะ โชคดีมีความสุขนะ ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ